สวัสดีครับวันนี้ค่ำคืนที่เงียบสงบนะครับ มีรถวิ่งไม่กี่คันนะครับ เงียบสงบครับ นี่คือบรรยากาศหน้าร้านของผมนะฮะทุกร้านนี่เขาก็ปิดบ้านกลับบ้านเพนนับ <laughs> เพนนับกลับบ้านไปหมดแล้วครับ ที่จอดรถก็ empty นะฮะเหลือรถผมอยู่คันเดียวนะฮะส่วนอันนี้ก็เหมือนเซเว่นอันใหญ่ๆนะครับ แต่ไม่มีขนมจีบซาลาเปาขาย <laughs> ฮะเป็น Walgreens นะครับ เงียบฮะวันนี้เงียบฮะร้านผมก็ยังเปิดขาย to go take out เอากลับบ้านนะครับ ก็ห้ามนั่งนะครับโควิด -19 ก็ยังรุนแรงอยู่นะครับฮะลูกค้าก็หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วครับฮะปั่นงานกันฮะเมื่อกี้ก็วิ่ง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 เร่งทำกับข้าวแพ็คกล่องกับข้าว to go นะฮะ take out ฮะวันนี้ก็เงียบแล้วนะครับ ก็อากาศดีฮะหนาวสุดๆ <laughs> เดี๋ยวดึกกว่านี้ก็คงจะเป็นน้ำแข็งแล้วครับ ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วครับ นี่นะฮะถ่ายให้ดูเลยนะครับ อเมริกาตอนนี้เงียบแล้วนะครับฮะสมยินดีกับ President คนใหม่นะฮะโจไบเดนเป็น President นะครับ เป็นคนที่ 46 ของสหรัฐอเมริกานะครับนะอยู่ที่หน้าร้าน Thai Heart ครับผมทาดาน <laughs> เปิดแล้วเปิดแล้วสำหรับ to go only <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ นี่วันนี้ได้ปลาแซลมอนมานะครับ โอ้ย แต่เราจะกินพุงปลากันนะครับ นี่เอาไปนึ่งครับ ออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ ก็เป็นเหมือนนึ่งมะนาวแล้วนะครับ <laughs> มะนาวอยู่ไหน <laughs> มะนาวอยู่นี่ <laughs> ครับ เดี๋ยวปีบีบมะนาวลงไปอีกทีนะครับ <laughs> นี่โอ้ยเดี๋ยวดูพลิกให้ดู โอ้โหสุกแล้ว น่ากินมากเลยนะฮะมีครีบนะฮะมีพุงปลานะฮะโอ้มีหัวปลาด้วยนะฮะน่ากินน่ากิน นี่นะฮะ โอ้โห เป็นไงครับ โอเมก้า 3 นะฮะ โอเมก้า 3 โอ้ my goodness โอ้ย น่ากินที่สุดเลยครับผม รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆมันๆนะครับ น่ากินครับ น่ากิน เดี๋ยวเราบีบมะนาวเพิ่มเลยนะครับ น่าทานมากครับ น่าทานมาก นี่เราก็ทำน้ำจิ้มไว้แล้ว ว้าว น้ำจิ้มแซ่บๆ พริกมาแต้มจัดไปนี่ครับ โอ้โห สุดยอด น่ากินมากเลย น่ากินที่สุดเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ นะฮะ มากินด้วยกันครับ วันนี้มีปลาแซลมอนนึ่งมะนาว น่ากินที่สุดเลย ปลาแซลมอนน้ำมะนาว พูดผิดพูดถูกน้ำลายจะไหลแล้ว ทนไม่ไหว ปลาแซลมอนนึ่งมะนาวนะครับ มาทานกันทุกคน ผัดซีอิ๊ว 3 กระทะเลย นะฮะ เต้าหู้ 2 นะฮะ อันนี้ไก่ 1 ครับผม ผัดซีอิ๊วอเมริกา นะฮะ อันนี้เราทำกะทิเอาไว้นะครับ ต้องคอยคนฮะ เดี๋ยวรีบไฟหน่อยจะได้ไม่ไหม้นะฮะ เดี๋ยวก้นกระทะไม่ไหม้นะ เวลาเราทำแกงนะฮะ อันนี้เราก็ตักใส่แกงนะฮะ แกงเขียว แกงเหลือง แกงแดง นะฮะ จะได้ง่ายๆครับ อยู่สหรัฐอเมริกาก็มีผัดซีอิ๊วนะครับ แต่เราไม่ได้ใช้ Chinese broccoli นะครับ ไม่ได้ใช้ผักคะน้านะฮะ เพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างจะหายาก เราก็เลยใช้บรอกโคลีอเมริกานะครับ เพราะว่าบรอกโคลีอเมริกานี่หาได้เป็นผักพื้นบ้านทั่วไปนะของอเมริกา แต่ถ้าเกิดเป็นผักคะน้าเนี่ย เราจะต้องเดินทางไปเกือบ 50 ไมล์เลยนะครับ เพื่อจะไปซื้อผักคะน้า <laughs> มันไกลไปอะครับ <laughs> นะฮะ ขับรถนะฮะ ออกจากภูเขา เราอยู่ไกลครับ เราอยู่ในเมืองที่ไม่มีร้านอาหารจีนแบบเป็น grocery นะครับ ที่ขาย grocery จีนนะครับ ขายพวกผักของเอเชีย เราอยู่แบบอยู่ในหมู่ชุมชนของคนชาวอเมริกันเลยนะครับ ก็เลยต้องใช้บรอกโคลีแทนนะครับ นะแทนผักคะน้าโอ้ยตอนนี้กลิ่นหอมฉุยเลยนะครับ ว้าวไงครับน่ากินใช่ไหมครับ สุดยอด เต้าหู้ก็ได้แล้วนะครับ นี่ครับผม อันนี้ไก่ครับ ผัดซีอิ๊วไก่ควันฉุยเลย ทั้งหมด3ห่อโอ้ยเราให้เยอะครับให้เต็มให้เยอะนะครับ น่ากินครับน่ากินโอ้ยกลิ่นนี่เตะจมูกยั่วยั่วเลยครับ อร่อยเลยนะครับ สวัสดีครับร้อนๆอีกแล้วน่ากินที่สุดเลยโอ้ย อันนี้ นะฮะ ปลาครับปลาแซลมอนนะครับว้าวมาอีกแล้วปลาแซลมอนเป็นพุงปลานะครับขี้ปลานะครับน่ากินเลยดูว้าวใส่ขิงด้วยนะครับอันนี้เหมือนแบบคล้ายๆนึ่งขิงนะครับนึ่งขิงนะฮะ อันนี้ไม่เปรี้ยวนะครับไม่เปรี้ยวนะฮะ อันนี้คนละอย่างกับเมื่อวานนะครับเมื่อวานจะออกเปรี้ยวหน่อยนะครับ น่ากินเลยครีบปลานี่โอ้โห แล้วก็หัวปลานะครับมีประโยชน์ครับมีโอเมก้า3น่ากินอุ้ย ช่ำๆเลยครับอันนี้ช่ำๆเรามาดูอันนี้ว้าวมันคืออะไรหนอ มันคือปลาหมึกกะสิท่าใช่เลยใช่เลย นะฮะเห็นหนวดปลาหมึกแล้วว้าวนะฮะ หนวดช่างงามอะไรเยี่ยงนี้ว้าวใส่กุ้งด้วยนะครับนี่ ปลาหมึกกับกุ้งนะฮะผัดเหมือนกะเพราเลยครับแต่ใส่ใบโหระพา ใบโหระพาน่ากินที่สุดเลยครับผมหอมๆเลยจ้าร้อนๆนะฮะ ไม่เหนียวนะครับไม่เหนียวครับกำลัง กึดกึดกรุบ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  น่ากินน่ากิน นะฮะโอ้ยมาแล้วฮะนี่ ใส่ผักด้วยมามีกินกับผัก เครื่องเคียงนิดหน่อยนะฮะกับข้าวสวยร้อนๆนี่ อร่อยอย่าบอกใครเลยบอกผมคนเดียวไม่ใช่บอกกันทุกคนเลยนะครับว่าอร่อยอร่อยสุดๆสุดๆนะฮะหอมๆเลยจ้าโอ้ยเน้นๆเน้นๆนะฮะควันฉุยเลยครับผมอ้าวหิวกันแล้วมาทานกันเลยครับ เอาขึ้นไม่ได้ไข่ฟูครับทำไข่ฟูเก่งจังเลยแต่เจ้าขึ้นยังไงเนี่ยมาให้ติดโอ้โหไข่ฟูฟูเลยจ้า น่าอร่อยเชียวว้าว เฮ้ยนี่ก็เกือบเสร็จแล้วรออีกนิดเดียวกำลังฟูฟ่องเลยฟูฟ่อง น่ากินที่สุดเลย ไข่ฟูได้แล้วว้าวตุ๊ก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 กระตากกระตากได้แล้วครับน่ากินจังเลย ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามชมวันนี้ก็หอมหอมฟุ้งอร่อยอร่อยสุดยอดมากเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ